ขอเจริญสุขเจริญพรมีนิสมนีมมนมีธรรมะจะมาฝากเอาตุลยันยมคือหลักการของการใส่สีวิตการดำเนินชีวิตมีอยู่าประการคือหนึ่งบอคาสัตว์นี่คือหลักการที่หนึ่งสองหลักการที่สองคือการบอลักรัพ์หลักการที่สามบอประพฤติผิดในการ,รมหลักการที่สี่ การบวกตัวหลักการที่หาการบวดมน้ำเมาคือโซราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหลักการหาประการนี้เขาเอาตนหยัดโยงหรือว่าบุคคลใดเหตุหลักการนี้หรือว่าปฏิบัติตามหลักการหาประการนี้ยอมเจริญยอมมั่งคั่งยอม